สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ FC หลายๆท่านนะครับ บอกว่าให้มาตามตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภกับคุณแม่นางงามนะครับ แอดมินก็มาตามให้ด้วยครับสำหรับตัวเลขของคุณแม่นางงามนะครับ คุณแม่เพิ่นจะฝันไม่บอหรือว่าจะย้ำเลขตัวเดิมนะครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อสำหรับตัวเลขความฝันของคุณแม่นางงามนะครับ เพราะว่างวดที่ผ่านมานะคุณแม่ฝันได้641นะครับ ใครตัดเล่น2ตัวก็น่าจะโชคดีนะครับ จะมาตามต่อในงวดที่2ของคุณแม่นางงามนะครับ
เปิดเบาๆก็ได้ลูกอย่าเปิดแห้ง
เขาจะไม่ได้ยินแม่พูดนะลูก
นี่บ่ได้ยินนี่มันสิแซงเข้ากันไหมนะ
เพราะว่าอันนั้น
คุณแม่กำลังแต่งตัวแม่สวัสดีครับ
<laughs> นอนหัวกระตื่น
มาฮอดนะครับบัดนี้
<laughs> อยากนอนแห้ง
สวัสดีค่ะ
เพราะว่า คุณแม่กับว่าสบายหลายมือนะครับ
มันก็มีเสียงขึ้นมา
สวัสดีคุณแม่นางงามนะคะเนาะ
ครับ แต่ข้าวว่าแม่ไปไสมื้อเนี่ย
ไปนครพนมไป้ทำบุญสวด
โอ ย ไปทำบุญครับ
ข้ามคืนน้ำเพิ่น
ครับ
ค่ะ
แล้ว6 โมงแลงฮอด ตี 4มื้อเช้า
ครับ ไปขอพรขอโชคลาภก็เพิ่นเนาะแม่
บ่ขอว่าเจ้าของได้แล้วก็เลยบ่ขอ
ครับ
อืม
ขอแต่สุขภาพแข็งแรง
ค่ะแม่
ครับ แต่ว่าแม่บ่ได้ฝันใหม่
ฝัน
ฝันใหม่อยู่แม่
ค่ะฝันแล้วก็ได้ไปนั่นล่ะ
ครับ
ก็ว่าอยู่ดอกว่าคันบ่เห็นมาก็สิโทรบอกตัวเอา
ครับ
บอกตัวเลขเอาจังซี้นะบอกเจ้
ครับ
ค่ะ
เพิ่น <laughs>
มาอยู่หลายเทืออยู่แม่ค่ะ
เออจังว่าคันหามาบ่ทันแม่นะบ่ทันในมื้อนี้หามันมาฮอดค่ำแม่คิดไว้ถ้ามันบ่ค่ำ
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ ลองเล่าความฝันให้ฟังจักหน่อยได้แม่เพื่อเพิ่นได้ตี
ฝันคล้ายๆ
ฮะ
ความเก่า
พ่อครับ
ฝันคล้ายๆความเก่าสิถูกเลขบน
ครับ
ฝันว่า อันในเลขออกเนาะ
ครับ
ในฝันก็ได้ พออยู่เรือนนี่ก็เอิ้นถามกันฮืดฮัดฮืดฮัดอยู่กับตาพรนี่ก็มีคนหลายอยู่หน้าบ้าน
ครับ
เลขออกแล้วบ่ว่าซั่น ออกแล้วเลขรางวัลที่หนึ่งพะนะว่า
ฝันแบบเก่าตัวนี้
ฝันแบบเก่า
ครับ
มีผู้ถูกบ่มีอยู่ว่าซั่นเสียงพ่อตานี่ตอบ
ครับ
ก็เลยว่าผู้ใดล่ะถูกถูกอีหยังถูกเลขท้ายสามตัวของรางวัลที่หนึ่งเพิ่นว่า
ครับ
บัดตอนนี้ก็ได้แม่ก็ได้เอิ้นใส่ ได้ตัวใดล่ะพ่อใหญ่บุญมาเพิ่นได้พ่อตามาเบิ่งหำมาเบิ่งงามงามเลขให้235พะนะว่า
อืมเพิ่นบอกเป็นโตเลย
บอกเป็นโตเลยว่ามันออกเลขท้ายของรางวัลที่หนึ่ง235เพิ่นว่า
ครับ ครับ
มันได้ครบรอบคือแม่เว้าเกินไว้แต่แรกล่ะมันครบรอบของไอ้บุญมีให้สมัยนั้น
ครับ ครบเดือนครบปีแล้ว
เลขตัวนี้ ครบปีแล้ว
ครับ 235นะแม่เนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็บอกแค่นี้เอาบอกแค่เลขท้าย 3 ตัวของลอตเตอรี่
เว้าท่อนี่ แค่นี้เลย ของลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง235
อ๋อ
บาทจังซี่
ครับ
แม่ก็เลยอยากว่าสองสองเนาะ สองมันมีสามแม่อยากว่าสามสามหางสิก็ได้นะ
ค่ะ
ครับ
อืม
ว่า235ปกติคันแม่ฝันจังซี่ตั้งแต่คันได้82ก็สิซื้อ88แปะไว้มันก็จะออก88จังซี่นะ
ครับ อืมเพื่อนเบิ่นมาตัวแม่
มันสิเป็นเลขสไนจักหน่อยจังซี่นะคันฝัน
มันเทื่อเพิ่นบ่ให้ตรงๆอัน235แม่
ค่ะ
ว่าจะเป็นตัวใดก่อนเมื่อกี้ถามเป็นใน
235คันเป็น23ก็เอา3 3หางสิก็ได้แหม
ๆอ๋อครับ
เฮ็ดสองหาง
ครับครับให้
อันหนึ่ง
อืม
ตัดสองตัวจังซี่บ่ครับแม่
2 3 5 ค่ะ
อ่ะเอากระดาษมาพี่น้องเอามาจดให้
อ๋อ
FC ได้แคปหน้าจอนะคะ
ฝันจังซั่นล่ะงวดนี้ก็ได้ฝันว่าลอตเตอรี่คือเก่าล่ะแต่ว่า
ค่ะ อืมค่ะแม่
มันเป็นเลขท้ายหาก่อนว่ารางวัลที่หนึ่งเนาะ
อืมบัดนี้เป็นเลขไทย
บัดนี้เป็นเลขท้ายสามตัวของรางวัลที่หนึ่ง 235เพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ เพิ่นห้องบอกเลยแม่นบ่แม่
จ้าแม่เอิ้นถามเพิ่นก็ได้พออยู่เรือนนี่ไปถามเพิ่นอีกว่าถือไว้ล่ะหำมาเบิ่งมาเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นควักเอากันในฝัน
ค่ะ อืมเอิ้นมาเบิ่งเลยบัดติ
ถูก235เพิ่นว่า
ค่ะ
บ่มี
235นะคะ
เป็นลอตเตอรี่ในฝันคือเก่าอยู่
ค่ะ อืม
น่ะฝันจากมาจากอันว่าที่ว่า อันแม่ฝันเก็บเห็ดนั่น
ค่ะ
สันดอก น่ะได้ตัวนี้ล่ะ ตัวคิ
แต่ว่าอันที่ว่าฝันตองงวดแล้วก็ฝันมาเรื่อยๆนี่ก็คือว่าเป็นฝันดีเนาะค่ะแม่
วสุดท้าย ค่ะฝันต่องวดก็คือแม่บอกให้ฟังเนาะอันที่ว่าไปเก็บเห็ด
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้ก็บ่อธิษฐานหยัง
อืม
คือเก่าเพราะว่าอยากลองว่าเจ้าของสิมีโชคบ่สิมีคนมาบอกบ่จั่งซี้นะ
ส่วนมากถ้าฝันเก็บเห็ดนี่จะมีโชคแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
อืม
กับ ฝันมีคนเอิ้นถามจั่งซี้ล่ะ ลักษณะเดียวเก่าเลยนี่มีคนเอิ้นถามว่าเลขออกตัวใดคือเก่านี่ล่ะหาก่อนนี่
อืม มีคนเอิ้น
รางวัลที่หนึ่งแม่นไผถูกแม่นบ่
ค่ะ
นางตายบ่บ่ไอ้แผนถูก
ค่ะ
ยกขึ้นให้เบิ่งแหน่อันรางวัลที่หนึ่งตัวใดเลขท้ายมันนั่น
อืม ค่ะ
ยกขึ้นมาได้ก็บ่เห็นยกขึ้นมาได้บ่เห็นบ้านเลขที่เขานั่นเด้นะ
อืมก็เลยออกบ้านเลขที่เนาะแม่เนาะ
จ้า บัดนี้ก็ว่า 235 <laughs> สันดอก
ที่แม่ฝันงวดที่แล้วนะคะ
บ่ได้ตียากเนาะแม่เนาะเพิ่นบอกเพิ่นโตเนาะ
ค่ะ
คือดีแท้บ่ต้องไปตีแม่ก็เลยมั่นใจว่าอันเลขนี้ได้แล้วเนาะค่ะเนาะ
จังว่า ค่ะแม่ก็ว่าแม่ได้
อืม
ครบรอบนี่ก็แม่ครบรอบที่ว่า
ค่ะ ครบรอบที่ไอ้บุญมีเพิ่นสั่งความไว้ก่อนเพิ่นสิหนีจา
ครับ
จากล้านตม
กลานเพิ่นว่า
หมายความว่าจะได้ครบรอบอีแม่
ครบรอบเพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ
เอาอ้ายไปแล้วน้องสิถูกเลขอีกจักเทื่อบ่ยะพี่
อ
อีนางงามสิถูกเลขบ่
ืม
ถูกอยู่สิโดนอยู่อ้ายสิไปจัก 3-4 ปีอยู่
หมายความว่าอีกโดนเติบ
มันได้ 4 ปีนี่หรอก
อืม
ครบ4แล้วบ่คะแม่
ครบแล้ว
ป๊าด3-4 ปี แสดงว่าครบรอบแล้วที่เพิ่นจะให้ต่อ
ครบรอบเลยได้คิดว่า
ค่ะ
แม่ก็เลยไล่เบิ่งเจ้าของนี่ดวงขึ้นไป
อืม
มีโชคยัง
ค่ะ
แม่ก็คือว่าเนาะแม่ก็เบิ่งดวงในเฟซมันตรงกันกับปีเถาะ
ค่ะ
ดวงดีกับวันอังคาร
ค่ะ
มังกร
อืม
นี่แม่มันอยู่ในอันนี้เครือข่ายปีเถาะแล้วก็ปีเกิด
ค่ะ
วันกับวันอังคารสิได้จับเงินแสนเงินล้านเพิ่นว่า
แม่เว้าอยู่ ค่ะก็เป็นดวงเป็นโชคจั่งได้มาเจอกันเนาะที่แม่เว้ามื้อนั้นเนาะที่เฮามาแบบว่าโอ้สิดวงก็สิมากับเจ๊ตังบุญธรรมแล้วก็แม่นางงามมันเป็นดวงเป็นบุญมาเจอกันเนาะมางวดแรกก็ถือว่าเข้าเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ ให้เป็นยังบุญเนาะ จ้ะ
641
641
เนาะเข้า61
บัดนี้ แม่ก็ได้ว่าอีก164เนาะมันได้ไปออกตัวหน้าเนาะ
164 แม่นค่ะ
<laughs> จ้ะ
อันนั้นคืองวดแรกเด้อพี่น้องนะคะบัดนี้จะเป็นงวดที่สองเนาะค่ะแม่เนาะ
งวดแรก งวดที่สอง
งวดแรกนี่จะเข้าทั้งบนและล่าง
งวดแรกเขาทั้งบน
43 กับ 61แม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้สิมาเป็นงวดที่สองเด้อพี่น้องก็คือเป็นความฝันของแม่คือเก่า
งวดที่สอง ค่ะ
เพราะว่าแม่ก็มั่นใจ
แม่ก็ฝันคือจังซั่นล่ะ
ผีร้านตมไอ้บุญมีเนาะยางงาสิเนาะ
ชัดเจนอยู่ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามื้อนั้นคุณแม่ก็เอาตัวเลขไปขอไอ้บุญมีอยู่พุ่นเนาะ
ค่ะ
ได้อยู่พุ่น
ได้ตัวลาวบ่อยู่มีพญานาคเพิ่นให้เนาะมื้อนั้นที่เพิ่นอยู่แทนอ้ายบุญมีเป็นพญานาค
แล้วก็เลขฝัน ค่ะ อืม แล้ววันนี้ที่ว่าฝันโค้งสุดท้ายมื้อนี้นี่ก็สิเกี่ยวกับเพิ่นบ่แม่
ก็เสียงเป็ดก็เป็นซุมผู้ชายผู้แต่ว่าหั้นรู้ว่าโตผู้ชายอยู่แต่ว่าโชคแม่นก็จะมานำผู้ชายเนาะ
หมายความว่าที่เพิ่นฮ้องบอกเนี่ย
ฮ้องบอกนี่ก็เป็นพ่อใหญ่กับพ่อใหญ่นี่แต่ว่าก็
อื ม
มันก็มักจะเป็นจั่งซั้นนะคันเป็นผู้ชายฮ้องมามันก็อาจ
แต่ว่าแม่จะมีดวงผูกพันกับเพิ่นแม่นบ่แม่คิดว่าจั่งซั้นแม่นบ่คะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นว่าอีก3-4 ปีอันนี้มันครบรอบแล้ว
ครบรอบแล้ว
คิดว่าเพิ่นสิมาฮ้องบอกคือเก่า
ค่ะเพิ่นก็อาจจะมาฮ้องในเรือนเราก็ได้แต่ว่าบอกคักอยู่235ประมาณนี้ถูกอีหลีถูกอีหลีนั่นนะเพิ่นว่า
235ว่าติ
<laughs> ถึงอีหลี
เว้าคักบ่แม่
<laughs> ย้ำ
เว้าคัก
ย้ำให้พร้อมบ่ครับ
มาเบิ่งเด้อหำมาเบิ่งว่าซั่นเพิ่นเอิ้นไทเรือนแม่นี่ว่าหำเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
พ่อตานี่
ค่ะ
ทั้งๆที่บ่ได้คุยกันจักมื้อหั่นืล่ะ
อ ม
มาเบิ่งหำมาเบิ่งเขาถูกเขาถูกเพิ่นว่า235ถูกอีหลีเพิ่นว่าอ้าวป๊าคันได้จั่งซี้ก็สิมันครบรอบอันบานเว้าให้น้องสาวฟังมันก็ว่าฮ้วยเลขเรามีนั่นตั่วแม่ว่าซั้นบัดนี้เว้าก็เว้าเนาะลูกใส่บาตรอยู่มื้อเช้ามีอั่นหลวงพี่เพิ่นถามหาอยู่พี่กำนัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวเดียวกัน
อ
อืมเพิ่นบือกตัวเดียวกันเลย
ม
ฝันว่าเขาบอกใส่หูหมู่บ้าน
ครับ
อื
ตัวเดียวกันเลย
เพิ่
ม
แม่
นเป็นกรรมฐาน235เลย
เอาเ
เพิ่นว่า
ครับ
พิ่นก็คือกันบ่
เพิ่นสายกรรมฐานพระน่ะ
โอ้เพิ่นสายนางกรรมฐาน
เพิ่นนั่ง ค่ะ
ได้ตัวเดียวกันเป๊ะ
เป๊ะเลย
เพิ่นก็ฮ้องบอกคือกันบ่
235
เลาก็ว่าเขาเว้ากันมา
โอ
กูซื้อตัวนี้สองตัวกูซื้อตัวนี้สองตัวเฮ้ยกูถูกสามตัวพู้นเด้อมีผู้หนึ่งเว้าจั่งซี้
้ ค่ะ ค่ะ
เว้าที่นี่อั่นนางนี่บ่ได้ถามเลาซ้ำเลาเว้าให้ฟัง
ค่ะ
บัดที่นางงามคนนั้นล่ะเลาเลยว่า ตัวใดล่ะหลวงพี่ โอ๊ยบักอันหนึ่งก็เว้ากูถูกเลยล่ะเอามึงก็ถูกโอ๊ยกูถูกสามตัวพู้นมึงคือเก่งแท้
อืม
ตัวใดมึงจั่งถูกเพิ่นว่า
ค่ะ
ก็235ล่ะว่าจั่งซี้
ครับ
อืม
อืม
ตรงกันเป๊ะเลยเนาะ
คือสิตรงกับหลวงพี่แท้ฝันคนละทีป <laughs> เนาะ
<laughs> อยู่คนละหม่องเนาะครับเนาะ
จ้าแม่ฝันน่ะแม่ก็นอนเรือนพู้นล่ะ
ครับ
ค่ะ
ฝันโชคแม่ก็ฝันอยู่เรือนนำยามแม่นางงามพู้นล่ะ บัดนี้แม่ตื่นขึ้นแม่ก็ไปเลยบ่ได้เว้าให้ฟังแม่ก็ไปทำบุญมื้อวานนี้
ค่ะอืมแสดงว่าแม่ก็มั่นใจแล้วแม่ก็เลยไปทำบุญ
มั่นใจอยู่ <laughs> จ้า
แม่ก็เลยไปทำบุญซะก่อน ค่ะขอโชคต่องวดเนาะ
แต่ก่อนนี่แม่ก็บ่ได้ฝันเลขเดะคันแม่ไปพระธาตุแม่ก็ซื้อมาสองใบแม่ก็ถูกเลขสามท้ายสามตัวสองใบพู้น
ครับ
ค่ะ
เดะไปกับลูกน่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็ให้โชคมาเลยเนาะแม่เนาะครับ
มักจะมีบุญอยู่เดะ
อืม
อันนำจั่งซี้เพราะว่าแม่ก็แม่ศรัทธาพญานาคเว้านี่เว้าถึงเพิ่นแม่ก็
อืม ขนคิงลุก
ขนคิงลุกขนหัวลุกโลด
อืม
มื้อเช้าขี่รถกายอั่นก็ขอพรอยู่ดอกเห็นองค์หนึ่งเพิ่นงาม
ข้างหลังที่เราเห็นนะคะพี่น้องก็คือข้างหลังของแม่จะเป็นองค์ปู่พญานาคองค์หยังแน่ค่ะแม่
ปู่ศรีสุทโธย่านาคีศรีปทุมมา
อืม
อ๋อปู่ศรีสุทโธนะคะย่านาคีศรีปทุมมานะคะ
เกี่ ยวคู่นี่เออนะปู่ศรีสุทโธ
ครับ
เป็นทั้งปู่ศรีสุทโธทั้งย่าเกี่ยวกัน
ค่ะเป็นนาเกี่ยวเนาะ
อืมเพิ่นอยู่นำกันเลย
จ้า ก็ถือเคยถูกนำเพิ่นน่ะเว้าเพิ่นซื่อๆก็มีคนมาบอกจั่งซี้ล่ะถูกแล้วแม่ก็เคยได้ไปปลงเพิ่นอยู่พู้นคือกัน
ค่ะ
ให้ลูกเขยพาไปคือเก่ากับลูกชาย
คือ แม่มีความศรัทธาของปู่พญานาค
จ้ะ
ส่วนมากก็คือมักจะได้โชค
จ้ะ
ค่ะ ตามสัจจวาจาแม่ก็จะเป็นคนมักเฮ็ดบุญนำแม่นบ่ค่ะพอได้จะไปทำบุญ
ค่ะ จ้ะ
หรือว่าอาจจะยังบ่ได้เราไปทำบุญก่อน
จนบ่ เป็นคันว่าโชคบ่อยู่พู้นก็บ่ต้องให้ซื้อแม่ก็บ่ซื้อลอตเตอรี่เลยเดะงวดนี้
แม่นบ่
ครับ
ค่ะ
แม่บ่ได้
อืม
บ่ซื้อมาแม่ติดมือแม่แต่ใบเดียวปกติแม่สิซื้อมานำเดะ
ซื้ออยู่พู้นแม่นบ่ อ๋อ ค่ะ
ก็เลยว่าเอ้าคันโชคอยู่บ้านก็สิเอาอยู่บ้านเด้อสิไปเอา
อืม
หาปกตินี่ยาม มื้ออื่นนี่มันสิมีคนมาขายลอตเตอรี่ให้แม่ตลอด
ค่ะมื้ออื่นเช้า
มื้อหวยออกนี่
มื้อหวยออก
ครับ
มื้อหวยออกถ้าแม่นว่ามื้ออื่นนี่แม่สิจับตัวใดแม่
<laughs> นี่ล่ะ235นี่ล่ะคิดว่าบ่เอาบ่อั้นเลขตัวนี้แต่ว่า
อืม 235
25นี่ย้านอั้นอยู่
มันเป็นเลขดังเนาะแม่เนาะ
ครับ
ค่ะ
แม่มักตัวใด23 25 35ตัวนี้
โอ้ยแม่ก็มัก35
บ่ครับมัก35เนาะ
35 53 นี่แหละ
235 นะคะเดี๋ยวจะเป็นตัวเลขที่แม่เพิ่นห้องบอกเลยเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
235นะคะ
อ่ะเน้นๆไว้คือ35เนาะแม่เนาะเพราะว่าเพิ่นให้บอกมา3ตัว235นะครับ
ค่ะ จ้ะ
เป็นความฝันของคุณแม่นางงามนะครับ เพราะว่า FC หลายๆท่านให้มาตามนะแม่
โอ้สาธุให้ FC เพิ่นโชคเพิ่นหมานแหน่
ก็เลยเดี๋ยวมาตามให้ทาง ครับให้เพิ่นโชคดีเนาะแม่เนาะ
<laughs> จ้า
ก็จะเป็นงวดที่2นะครับที่
<laughs> มันดีใจเลยเด้มันบ่ได้หยังก็ดีใจบ่เคย
ครับ
ค่ะ
เอาหยังนำไผ
ครับ
<laughs> บอกไปเลยเพิ่นบ่ให้แพง
ครับ
ค่ะ
คันได้ล่ะ
บอกไปเลยเพิ่นบ่ให้แพงนะ
แต่ยามแม่
แบ่ง
คะ
ยามแม่ครูบาเพิ่นก็บ่ให้แพงคันได้
ปันไปเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ได้บุญได้กุศลเนาะแม่เนาะ
เด้ หรือโตนเพิ่นโลดนั่นว่า
ตัวนี้นี่ห้องบอกเลยเนาะแม่เนาะ
ฮ้องบอกเลย <laughs> คือกันกับอัน <laughs>
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวให้ FC ดูนะคะตัวเลขเนาะ
อ่ะให้คุณแม่ถือเนาะ
คุณแม่ถือค่ะ
มันหลายกล่องอ่ะแม่ให้ FC เบิ่งนะครับผมก็ตัด2ตัวให้เรียบร้อยนะครับ3ตัว325นะครับ
ค่ะ
สำหรับตัวเลขแนวทางนะคะของแม่นางงามนะคะท่านผู้ชมในงวดวันที่
ค่ะ
16 ธันวาคม พ.ศ. 2567 งวดที่ผ่านมานะคะ 4361 นะคะเป็นงวดแรกที่เข้าอันนี้เราจะตามให้เป็นงวดที่ 2 ล่าสุดนะคะก็มีคน บอกตัวเลขมา 3 ตัวเนาะ
ค่ะ
235 แต่แม่มั่นใจว่าน่าจะเป็นทางไอ้บุญมี
ค่ะ
แม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
พี่ลั่นตมบอกคือเก่านะแม่เนาะ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็แม่มั่นใจที่สุดคือจะเป็นตัวนี้ล่ะ
ค่ะ235นี่ล่ะค่ะ
ครับ
235 ถ้า2ตัวนี้จะเน้นไปที่35ใช่ไหมคะ
35
ฝาก FC ไว้เด้อเป็นโค้งสุดท้ายนะคะ
สำหรับ ตัวเลขของอ้ายบุญมีแม่ไปเอาเงินได้65เลยเนาะแม่เนาะ
65
ครับ
ผู้น้องได้56
ครับ
แม่ได้ 65 <laughs> ตัวเดียวกัน
ครับตัวเดียวกัน <laughs> ครับ
ก็อย่าลืมนะแม่เนาะ
ค่ะ
อันนั้นกันเนาะ
ค่ะมันก็บ่หลายตัวเนาะ
ของอ้ายบุญมีก็อย่าลืมนะครับเนาะ
หวยก็ได้ ค่ะ
6556นะคะก็อย่าลืมเป็น6556เนาะ
ค่ะ ค่ะ
3ตัวอยู่ก้นจาน885ป่ะแม่ ยังก่อน
ไม่
65แม่เห็น
ก้นจานได้ 65
ก้นจานไหม
ก้นจาน 65ผู้อันน้องสาวได้56อยู่เงินนั่น
เอาก้นจานหดหา อ๋ออยู่เงิน
อืม
อ๋ออยู่ที่เงิน
ครับ
885 <laughs> เออ
885 เด้อพี่น้อง
เงินที่สายบุญมันไปทำบุญเนาะแม่เนาะคุณแม่ก็เลยเอาไปซื้อของมาทำบุญต่อที่วัดนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ นี่ล่ะหลังจากไปทำบุญมาแล้วน้องนุ่งเอาไปแล้วก็มานี่ล่ะได้2-3มื้อก็มันมาฝันค่ะ
ครับ อืมครับ
พี่น้องเป็นแนวทางเด้อว่าให้ FC ฟังนะคะผู้ใดเขามาติดตามรับชมกันให้โชคให้มา
ค่ะ มักก็เอาบ่มักก็ผ่านเนาะ
ครับ
ค่ะ
<laughs>
ผู้ใดมารับชมก็ขอให้โชคดีเนาะแม่เนาะขอให้เพิ่นโชคๆมั่นๆนะครับ
ค่ะโชคดีเด้อสุขไปทำบุญมาแตะไกลอยู่จ้าจ้า
จ้าแม่ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับ คุณแม่ก็เดินทาง
ร่ำร่ำรวยๆทุกคน
ครับ ขอบคุณหลายๆแม่ขอบคุณ
จ้
รวยๆเด้อพี่
หลายๆครั
า
น้องมาอื่นนะคะวันที่16
บสวัสดีครับ เป็นตัวเลขแนวทางตัวเลขความฝันของคุณแม่นางงามนะครับประจำงวดวันที่16ธันวาคม2567นะครับคุณแม่ฝันว่ามีคนมาบอกนะครับห้องบอกนะครับ3ตัว235นะครับก็อย่าลืมตัดเป็นวิน2ตัวด้วยครับเดือ2 3 3 2 2 5 5 2และ3553นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยครับเดือกับความฝันของคุณแม่นางงามนะครับประจำงวดวันที่16ธันวาคม2567นะครับขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ